โอ้พี่น้องพุ่น รังมิ้ม รังมิ้มนะครับบอกใหญ่เลยครับผม นู่น พี่น้องเอ้ย เห็นไหมครับดำๆนะครับผม
ไหนเนาะ
รังที่สองนะครับรังดำ โอ้พี่หอด พี่หอดห้อยไอ้นี่ชอด เอา จับคนหนึ่ง
ไหน สงสัยมีมันนี่บ่ดูบ่มีมันสอนที่สอน
มาแล้วครับผม อุ้ย อุ้ย พี่น้องเอ้ยนี่
<laughs> น้ำหวานไหลมาครับ
โอ้ย นี่คือมิม นะครับ
เดี๋ยวเราขอเบิ่งให้ครับใกล้นะครับ
ขี่ม้านะครับผม
บ่ขี่ม้านะครับนี่โอ้ใหญ่อยู่ด้วยครับเนี่ย
<laughs> นี่ สวยแล้วครับผมอุ
เห้ลืองๆครับ
ยโอเคครับปาดตีโตโตเบิ่งครับผมเดี๋ยวครับไปดูข้างนอกแล้วผม ไป ตากล้องไปครับเดี๋ยวมันจะตอดตอดหูตอดตาครับผม <laughs> ไปครับผม นะครับ ก็ นี่พี่น้องสวยอยู่นะครับในพุ่มไม้นี่นะครับผมน้ำหวาน ปิดตาสวยโอเคครับผม ก็กลับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ก็อยู่กับ ช่องป้ายคนทำมาหากินนะครับผมวันนี้ก็พาพี่น้องมาเอามิ้มนะครับผม อยู่ในพุ่มไม้นี้นะครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะเอานะครับ
เดี๋ยวขอดูนะครับ
นี่ก็อยู่ด้านบนนะครับมันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับ
กล้องชัดอยู่นะครับ
มืดหน่อยครับผม นี่ครับ
นี่ครับ
นี่ก็กำลังทำการเป่าควันนะครับ นี่ครับเดือนห้านะครับผม น้ำหวานก็ ใหญ่นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวคนขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับผม โอ้ยฝนตกนะครับผมบรรยากาศ นะครับในรอบ ในรอบนี้นะครับผม
นี่ก็คือเขาเรียกว่าโพนครับโพน เอาในโพนครับ
นี่เขาเรียกมาพ่นหมดเลย
บรรยากาศครึ้มๆนะครับ เหมือนฝนจะตก
โอ้โห น้ำหวานพอได้อยู่ครับผม
มิม มิมอยู่ในโพนครับ
น้ำหวานก็พอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับผม น้ำหวานพอได้นะครับ ครับมาแล้วครับผม อุ้ย อุ้ยพี่น้องเอ้ยนี่
<laughs> น้ำหวานไหลมาครับ
โอ้ย นี่คือมิม นะครับ
เดี๋ยวขอเบิ่งให้ใกล้นะครับ
ขี่ม้านะครับผม
บ่ขี่ม้านะครับนี่โอ้ยใหญ่อยู่ด้วยครับเนี่ย
<laughs> นี่ สวยแล้วครับผมนี่ครับก็ลงมาจาก ต้นไม้แล้วครับผมนี่ครับ ตัวมิมนะครับผม ปัดเลยครับปัดเลยครับ นี่นะครับ
เออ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 
<laughs> ตากล้องเป็นไรครับผม
มันตอดผมครับ
<laughs> ดูครับตัดดีทั้งหมด นี่ครับผม อย่าลอกเลียนแบบนะครับผม
ดูลายมันสิครับเนี่ย
อย่าลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะครับ
ไล่ติดแล้วครับนี่ข้างเหลืองเนี่ยให้เอาออกนะเอาไล่ออกนะข้างเหลืองเนี่ย
นี่ครับผมโดนไปแล้วครับผมแม่หนึ่ง นี่ครับแต่ผมไม่โดนนะครับผม
อือหือ
คนตากล้องโดนนะครับแต่แต่คนถือไม่โดนนะครับ <laughs> นี่ครับผม อู้พี่น้องเอ้ยนี่ สวยๆครับผมลังสวยๆนะครับอืมเอาไปขายครับผมไปครับไปลังที่สองครับผมไป นี่ครับผมไปลังต่อไปนะครับผม
เจอแล้วครับช่างป้ายครับ
เจอแล้วครับผม ในพุ่มไม้นี้นะครับผม
หลังที่สองใช่ไหมครับ
นี่ ถ้าเอา
<laughs>
ให้สิกด
ไหนครับช่างป้ายครับ
นี่ครับผมข้างในนะครับ ข้างในก็พุ่มพุ่มไผ่นะครับ รังใหญ่อยู่นะครับผมอู้หัวน้ำเต็ม <laughs> ปาดพี่น้องเอ้ย
ไหนล่ะช่างป้าย
พี่ทั้งพี่ทั้งมึงทั้งพี่ครับผม ปาด อัง หัวน้ำเต็มพี่น้อง หัวน้ำใหญ่
นี่ครับ ผมมาเสี่ยงกับช่างป้ายแล้วครับ <laughs> ถือตอนแล้วครับแม่นึงมานะ
เห็นไหมครับนี่
มันหนักก็จะได้ลงมองเลย
นี่ครับผม ลังหัวน้ำหวานปักเอฟพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวผมทำการเอาก่อนนะครับผม เพื่อไม่การไม่เสียเวลานะครับผม ครับ
เป็นยังไง ถามพี่ว่ามันบอก
ฝนตกมันดุเลยทั้งหมดเนาะ
ใช่บ่
มันดุเลย
แล้วนี่พากันไป
บวมแล้วเนี่ย มือบวมแล้ว
อืมหนึ่งบอลหนึ่งร้อยมันหนึ่งหนึ่งร้อยมันหนึ่งอืม หลังของแม่ ปวดหู
ลมบ่ไปทางพุ่นครับ
โอ้โหเขาอยู่ โอ้พังไม้ใช่ไหม เอาเครื่องอยู่วะ
ป้าที่มาไอ้มันบิดนะ
เอาเครื่องอยู่
ของเครื่องนี้วะ
เอาเนี่ย คือสวยงามไป
หมายเดิมนะครับตรงนี้ครับ
หมายเดิม
นี่นะครับรอยที่
ไปที่มาเอานะครับผม
เอามาแล้วครับสองครั้งเนี่ย
สามครั้งแล้วเนี่ยอยู่ผู้ไม้นี้สามครั้งแล้วนะครับผม
ครั้งที่สามแล้วครับหมายเดิมครับ
โอ้หมัน สามลังแล้วพี่น้อง
ทำดีดีครับยิ้มชอบอยู่ครับ
เชียงใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ในช่องป้ายคนทำมาหากิน โอ้ เบลเลอร์เลยครับ ลังเบลเลอร์เลย เอาตั้งเลยดีเนาะหัวน้ำหวานเต็มเลยครับผม ตัวนี้เขาหนักอีกช็อต อยู่ลึกไง ต้องถัง คู่นะผม แต่เมื่อกี้นี่ โดนอยู่แล้วครับผม โง่ในสายตาเธอ แต่ก็ อดทนสักนิดหนึ่งว่า อันตรายนะผม เดี๋ยวไม้ ไม้ก็ไฟเขาเห็นยังไงครับ <laughs> อยู่ข้างในเห็นไหมพี่น้องหัวหน้ามันตุ้มเลยครับ อู้พี่น้องเอ้ย โอ้ ปิดตาพ่อมพี่น้องเอ้ย ปาดติโท <laughs> ปาดติโทหัวหน้าปิดตาพ่อมครับพี่น้องเอ้ย เอาพุ่นดีกว่า เดี๋ยวพุ่นเลยเดี๋ยวฟรีดีวะ
นั่น
จะพุ่นไปเอาเอาเอาไงก็ได้นี่มัน ว่า โอ้ตัวนี้มันต้องถัง
ห้องเพลงนะครับทางป้ายครับ
โอ้ยไม่สายตาเธอ ถางเอาครับผม
อู้
หัวหน้าบอกเบลเลอร์เลยครับผม
ตัวนี้คือสีน้ำหวานไหลได้เนี่ย
น้ำบานไหลครับ
ว่าใหญ่เลยนะ
พี่น้อง ลังนี้เท่าไหร่ว่ามานะครับผม
อืม
สั่งให้ลูกค้าก่อนนะครับ
คือคือคือ
ถูกใจลูกค้าแน่นอนลังนี้นะครับ อู้น้ำเยอะมากเลยครับ ยอดน้ำแล้ว
ต่ำๆครับ นั่งเอาเลยที่ครับต่ำๆครับ
ที่ตัดก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม ต้องสักครู่หนึ่งครับ
ต้องให้พ่อแม่พี่น้องติดตามหลายๆครับจังสิมีเงินซื้อที่ตัดใหม่ครับ
นั่นนะครับ ประมาณนั้นแหละครับผม
<laughs> บ่มีคนติดตามก็เลยบ่มีเงินซื้อใหม่
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ป้ายคนทำมาหากินนะครับ
สิได้ซื้อแนวตัดใหม่ครับ
ครับผม
<laughs>
<laughs> ประมาณนั้นครับ
เอาแล้ว
ถ้ามีตังค์นี่ผมซื้อโกโปรนะครับ นี่ครับอู้หัวน้ำปิดตาพี่น้องเอ้ย น้ำปิดตาตัวน้ำปิดตา หลังนี้ จะโดน ต่อยไหมก็ไม่รู้นะครับ ฟ้าเริ่มมืดแล้วนะครับ ดุ ดุน่าดูเลยครับ เรา ใช้เวลาเอาสักครู่หนึ่งนะครับผม ต้องรอนะครับ ต่อคนสักนิดหนึ่งนะครับผม ใกล้เข้าถึงแล้ว โอ้ ตอนนี้ก็อยู่ในพุ่มพุ่มพุ่มไม้นะครับผม นะครับ คลิปนี้ก็ นี่ครับอู้พี่น้อย มาแล้วครับผม นี่พี่น้องเอ้ย ปาดตีโตโตเบิ่งครับผมเดี๋ยวครับไปดูข้างนอกแล้วผม ไป ตากล้องไปครับเดี๋ยวมันจะตอดตอดหูตอดตาครับผม <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยนี่
โอ้น้ำหวานไหลมา
ปาดติโต นี่นะครับผม อู้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวปัดตัวออกก่อนครับผม วาง
อย่าลอกเลียนแบบนะครับ
มือ มือมือต้องแข็งนะครับผม อย่าอ่อน ใจไม่ถึงอย่าปัดนะครับผม อันตรายนะครับ ผมไม่โดนตอดสักตัวนะครับผม นะครับที่ผมถ่ายคลิปมาแต่ละคลิปไม่โดนตอดสักตัวนะครับผมไม่โดนต่อยสักตัวนะครับ นี่พี่น้องเอ้ยนี่ อู้ไปครับผม นะครับ ก็ นี่พี่น้องสวยอยู่นะครับในพุ่มไม้นี่นะครับผมน้ำหวาน ปิดตาสวยโอเคครับผม ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ นะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับกดติดตามกระดิ่งนะครับ โอเคครับผม ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนฝนจะมาแล้วครับผม เหมือนฝนจะมานะครับ
ฟ้าครึ้มครับ
มืด ครึ้มเลย โอเคครับผมกลับบ้าน ครับก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมกลับบ้านครับผมก็กลับสวัสดีครับ ครับ <laughs> ก็จุดจุดตกบนนี้ปะ อืม <laughs>